โลกหมุนไป โดยที่เราไม่รู้ตัว สิ่งรอบรอบตัวก็ยังเปลี่ยนได้ทุกนาที บางทีความรักของเราก็เดาอะไรไม่ได้ดังใจ จะผิดจะพลั้งต้องลองกันไป บนหนทาง มีอะไรที่แน่นอน ที่เคยคบวันก่อนเลิกกันง่ายๆก็มี บางทีชีวิตคนเราอาจเจอเส้นทางให้เดินเป็นร้อยเป็นพัน ต่างคิดต่างฝัน ฉันก็แค่รู้ว่ามีแต่เธอที่อยู่ในใจ ฉันก็แค่รู้ว่าเธอคนเดียวที่มีความหมาย ไม่จำเป็นต้องรู้ สุดท้ายเป็นไง รู้แค่พรุ่งนี้จะเป็นเมื่อวานเมื่อผ่านเวลา รู้แค่ไม่ต้องสัญญาอะไรให้เกินวันนี้ มีกันและกัน ไม่ว่าจะร้ายดี จะพบหรือเจออะไร เพียงแต่เราต่างคนไม่ปล่อยมือ ออกก้าวไป ตามที่ใจเราต้องการ อาจมีที่ไกลห่างแยกเดินกันคนละทาง แค่เพียงลึกๆในใจจะยังจดจำเรื่องราวที่สองเรามี เก็บไว้อย่างดี ฉันก็แค่รู้ว่ามีแต่เธอที่อยู่ในใจ ฉันก็แค่รู้ว่าเธอคนเดียวที่มีความหมาย ไม่จำเป็นต้องรู้ สุดท้ายเป็นไง รู้แค่พรุ่งนี้จะเป็นเมื่อวานเมื่อผ่านเวลา รู้แค่ไม่ต้องสัญญาอะไรให้เกินวันนี้ มีกันและกัน ไม่ว่าจะร้ายดี จะพบหรือเจออะไร เพียงแค่เราต้องคนไม่ปล่อยมือบางครั้งเราก็ห่างกันไกล และบางครั้งเราก็ต่างทางเดิน แต่สิ่งที่สำคัญมันคือความในใจที่จะไม่เปลี่ยนไป บางครั้งเราก็ห่างกันไกล และบางครั้งเราก็ต่างทางเดิน แต่สิ่งที่สำคัญมันคือความในใจที่จะไม่เปลี่ยนไป ฉันก็แค่รู้ว่ามีแต่เธอที่อยู่ในใจ ฉันก็แค่รู้ว่าเธอคนเดียวที่มีความหมาย ไม่จำเป็นต้องรู้ สุดท้ายเป็นไง รู้แค่พรุ่งนี้จะเป็นเมื่อวานเมื่อผ่านเวลา รู้แค่ไม่ต้องสัญญาอะไรให้กันวันนี้ มีกันและกัน ไม่ว่าจะร้ายดี จะพบหรือเจออะไร เพียงแค่เราต่างคนไม่ปล่อยมือ